สวัสดีครับ วันนี้เรามาลอง ชาร์จรถไฟฟ้ากันดูนะครับ ที่บ้านผมเนี่ยหลังจาก อันนี้ก็ช่างเขามาติดตั้งให้แล้วนะเป็นของ MG นะครับก็ wall charge เนี่ยที่เราได้มาก็เป็นแบบ1เฟสนะ แต่ไฟที่บ้านผมเนี่ยมันติดนิดนึงก็คือมันเป็นแบบ3เฟส มันก็เลยอาจจะ มีประเด็นนิดหน่อยนะครับในเรื่องของ ติดตั้งไปแล้ว มันอาจจะเอาไฟ3เฟสมาใช้ได้ไม่หมด นั่นเองนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยเวลาติดไปแล้วมันก็จะดึงไฟมา จากตัวไฟบ้านมา1เส้นเนาะเพราะฉะนั้น ก็จริงๆไม่ได้มีประเด็นอะไรมากนะก็จะเป็นในเรื่องของถ้าคุณเปลี่ยนมิเตอร์เป็นแบบ TOU เนี่ย ไอตัวที่มันใช้ชาร์จรถไฟฟ้าเนี่ยไอเส้นที่ใช้ชาร์จรถไฟฟ้าอยู่เนี่ย มันก็จะใช้ไฟค่อนข้างหนักหน่วงไง แต่ว่าอันเนี้ยวันเนี้ยที่เราถ่ายวิดีโอเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็เป็นวันหยุดซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มันเป็น off peak พอดี นั่นหมายความว่าทั้งวันเนี่ยมันใช้ ไฟได้หน่วยละ2บาท50 ตังค์ นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ว่าจะชาร์จช่วงไหนก็ได้เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสเนาะในจุดนี้ ก็ติดตั้งใช้งานไปก่อนอนาคตอาจจะมีเปลี่ยนแปลงแต่เดี๋ยวเราดูกันอีกทีหนึ่งว่า จะคุ้มไหม นะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ค่อนข้างสูงนะแล้วก็ เปลี่ยนไปก็จะมีข้อดีอยู่นะครับในเรื่องของไฟเฟสที่แน่นอนแหละคุณเปลี่ยนเป็นแบบที่ชาร์จแบบ3เฟสเนี่ยหนึ่งก็คือ กระแสในการชาร์จเนี่ยมันก็จะได้เยอะขึ้นนะครับจากตัวเนี้ยได้7กิโลวัตต์ที่เขาแถมมาให้ก็จะสามารถชาร์จรถเราได้เร็วขึ้นแต่รถต้องรองรับด้วยนะ อย่าง MG ของผมเนี่ยตัวเนี้ยก็เป็นตัวท็อปมันก็จะรองรับอยู่ที่11กิโลวัตต์นั่นหมายความว่าถ้ามีไฟ3เฟสมา แล้วเราใช้ตัวชาร์จที่มันเป็น แบบ3เฟสมันก็จะได้เต็มที่ที่11กิโลวัตต์นั่นเองนะครับมันจะเร็วขึ้นแหละ แต่จริงๆแล้ว7กิโลวัตต์ก็เพียงพอนะสำหรับการใช้งานตัวไฟฟ้า รถไฟฟ้าของผมเพราะว่าตัวเนี้ย ก็ผมใช้วันละประมาณ200กิโลเมตร ชาร์จ ตั้งแต่4ทุ่มถึง6โมงเช้าเนี่ยมันเต็มร้อยเลย นะครับแต่ว่าเราก็ปรับ ไม่ให้มันชาร์จเต็มอ่ะประมาณสัก 80-90 เนี่ยเราก็พอแล้วก็ชาร์จแป๊บเดียวเหมือนกันนะครับ7กิโลวัตต์มันพอแต่ว่า มันก็จะมีลักษณะแบบ นั่นแหละก็คือไปดึงไฟจากเส้นใดเส้นหนึ่งที่เราต่อกับไอ้ตัวนี้ไว้เนี่ย มันก็จะใช้ไฟเยอะเกินไปไงมันก็จะเอาไอ้ตัวนั้นนะมาเป็นตัวคูณถ้ามันใช้ไฟเยอะเกินถูกไหมปกติเราใช้ไฟเนี่ยสมมติเราใช้ไฟอยู่ที่บ้านประมาณ 1,000 หน่วยสมมุตินะ1,000 หน่วยถ้าเป็น แบบ1เฟสใช่ไหมมันก็คือ1,000 หน่วยเอามาคูณ ค่าคำนวณอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอยู่ในเรทอาจจะเป็นเรทค่าไฟที่แพงขึ้นไง แต่ว่าถ้าเกิดเราไปใช้แบบ3เฟสเนี่ย 1,000หน่วย ทั้งหมดเนี่ยที่ใช้ต่อเดือน1,000หน่วยมันก็จะถูกหาร3ลงมาเท่ากับว่า1เส้นเนี่ยมันก็จะใช้ไฟอยู่ประมาณสักถ้าทำ balance ดีๆก็ประมาณสัก300หน่วยถูกไหม มันก็คืออยู่ใน rate ที่ พอแต่ละเส้นใช้ไฟ300หน่วยเนี่ยเขาก็จะเอา เส้นที่มันใช้ไฟเยอะที่สุดอะอาจจะมีบางเส้นที่ใช้ไฟ380อย่างเงี้ย เขาก็จะเอา rate ไอ้ตัว380เนี่ยมาดูว่า ค่าไฟมันควรจะอยู่ใน rate ไหนแล้วก็มาคูณการใช้ไฟเรา ไม่งงนะไม่งงเรื่องการใช้ไฟเนาะนั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นว่าอาจจะมีประเด็นตรงนี้นิดนึง ที่สำคัญคือ ตอนกลางวันเนี่ยที่บ้านผมติดโซลาร์เซลล์เนาะ ใช้ไฟกลางวันนะครับเป็นแบบ ออนกริดนะครับ ไม่ได้เป็นไฮบริดไม่ได้มีแบตเตอรี่นะครับเพราะฉะนั้น ยิ่งตอนกลางวันเนี่ย ถ้าแผงเนี่ย ผลิตไฟได้มันก็จะผ่าน3เฟสลงมาใช่ไหม3เส้นนั่นหมายความว่า สมมติ แผงผลิตได้4หน่วย แต่ว่า ไอ้ตัว4หน่วยเนี่ยมันก็จะถูกหารออกไปเป็น3เฟสไงมันก็จะเหลือประมาณสัก1หน่วย 1.5 หน่วยต่อเส้น ถ้าผมเอามาชาร์จรถด้วยโซลาร์เซลล์เนี่ย โดยการต่อแบบเนี้ยไฟที่ลงมาเข้ารถผ่านโซลาร์เซลล์เข้ามาเนี่ยมันก็จะได้ประมาณหน่วยกว่า นะครับนั่นหมายความว่าอีก2หน่วยล่ะไปไหนก็ สูญสลายหายไปนะครับ ก็แทบจะไม่ได้ใช้ไงเพราะฉะนั้นมันก็เลยอาจจะเป็น ติดขัดตรงนี้แหละในอนาคตเราอาจจะเปลี่ยนแต่ว่าวันนี้เราจะมาลองชาร์จดู นะครับ ผมก็เอาที่ชาร์จออกมาก็ไม่ได้ยากนะครับอันนี้ผมก็จริงๆแล้วมันมีการ์ดเราสามารถ แตะการ์ดแล้วก็ชาร์จได้นะครับแต่อันนี้ผมก็ สามารถเสียบ แล้วก็ชาร์จได้เลย แต่เดี๋ยวเราไปดูรถก่อนผมไม่แน่ใจว่า ได้เปิด charger ไว้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูทางนี้อีกทีนึง โอ้โหอยู่ทุกที่เลยครับแมว มาดูกัน อยู่ที่ 60% นะครับก็ เริ่มชาร์จได้นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวรอดูแป๊บหนึ่งการตั้งเวลาในการชาร์จเนื่องจากตัว wall charge ที่เขาแถมมาเนี่ยมันไม่ค่อย คือไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรเยอะนะครับ เราก็จะต้องมาตั้งที่รถเอามาดูเวลาการชาร์จ
วันที่ 28 มิถุนายน ปี 2025 เวลา 9:30 น.สภาพอากาศที่เวียงเชียงรุ้ง
โอเค นี่ครับปิดไปก่อนนะครับเสียงดังเกิน ก็เราปิดตัว ตั้งค่าตั้งเวลาชาร์จได้นะครับได้จากตัวรถว่าจะให้ชาร์จช่วงไหนผมก็จะตั้งไว้ปกติจะตั้งไว้เป็นช่วง TOU ถ้าทุกวันเนี่ยมันจะอยู่ที่4 ทุ่มนะ 4 ทุ่มไปจนถึง 8-9 โมงเนี่ย นั่นคือช่วงที่เราชาร์จในไฟ 2.5 บาท แต่ว่าถ้าเป็นช่วงที่เกินจากเวลาไปแล้วเนี่ยค่าไฟมันจะตกเฉลี่ยอยู่ประมาณ 5 บาทกว่า นะครับแต่ว่าวันนี้ทั้งวันน่ะ ซึ่งเป็นวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดที่เขาประกาศไว้ ในการไฟฟ้าเนี่ยว่าวันไหนที่มันเป็น off-peak ทั้งวันบ้าง อันนี้เราก็ชาร์จได้ นะครับอันนี้ผมก็เปิดชาร์จไปแล้วก็ เราสามารถปรับแรงดันได้นะครับ ปรับแรงดันเป็น 6 แอมป์เป็น 8 แอมป์เป็น 16 แอมป์นะครับหรือว่าตั้ง max ไว้เลยก็ได้นะครับมันก็จะได้ค่าชาร์จที่ค่อนข้างโอเค อันนี้ก็ประมาณนี้ผมตั้ง max ไว้ไหมก็ตั้ง max ไว้ก็ได้นะครับเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวยังไงมันก็เป็นนี่อยู่แล้วนะครับประมาณนี้ จากนั้น เราก็ไปเสียบชาร์จได้เลย นะครับ เอามาดูกัน เสียบ wall charge โอเค เสร็จแล้ว นะครับอันนี้ก็ผมตั้งผ่านแอป ตั้งค่าผ่านแอปของ MG นะครับไม่ต้องใช้การ์ดในการแตะนะครับเพราะว่าสะดวกอะไม่มีใครมา แอบชาร์จแน่นอนอยู่แล้วนะครับที่บ้าน ก็ประมาณนี้เสร็จแล้วนี่ก็คือชาร์จได้เลย ไฟก็จะวิ่งเข้า เท่าไหร่ มาดูการตั้ง max ไว้เลยมันจะวิ่งเข้าที่เท่าไหร่ โอเคอันนี้ก็เริ่มชาร์จนะครับสังเกตมันก็จะขึ้นเป็น สัญลักษณ์ในการชาร์จ สีเขียวขึ้นมานะครับเป็นรูป ปั๊มสถานีแล้วก็เป็นไอคอนสีเขียวแบบนี้ นี่ก็เริ่มไฟเข้านะครับไฟเข้าอยู่ที่ 4.8 นะครับผมปิดแอร์ ปุ๊บมันก็จะได้ไฟเพิ่มขึ้นมานะครับอันนี้ปิดแต่ว่าถ้าเกิดเราปิดแล้วก็ล็อกรถเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ 5.6 กิโลวัตต์ซึ่ง ถ้าเป็นความเร็วขนาดนี้ชาร์จจริงๆก็ประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยก็ถอดแหละนะครับเพราะว่ามันก็จะเต็มอยู่ใน limit ที่มันเกิน 80% ไปแล้วเนี่ยมันก็เป็นช่วงที่แบตเตอรี่มันก็จะ ไม่ทำงานหนักไงไม่มีความร้อนแบตก็จะเสื่อมช้าลงนะครับแล้วก็จะกิโลเมตรก็จะหายไปน้อยลง แต่นี่ก็พูดถึงระยะยาวนะพูดถึงกันเป็นการใช้งานระยะยาวในลักษณะที่แบบโอ้กันเป็น 4-5 ปีอะไรเงี้ยอาจจะช่วยประหยัดแบต ช่วยถนอมแบตลงไปได้แต่ถ้าใครต้องการวิ่งทางไกลๆหรือว่าปกติต่อวันใช้ระยะไกลอยู่แล้วก็ชาร์จเต็มได้ผมว่าก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรมาก นะครับเพราะว่าอายุการใช้งานแบตพวกนี้มันนานอยู่แล้วไงแล้วก็ทาง MG เขาก็ประกันแบตเตอรี่ให้ค่อนข้างนานอยู่แล้ว ประมาณนี้ นะครับอันนี้ก็เอามาให้ดูกัน สำหรับใครที่มีบ้านเป็นแบบไฟ1เฟสเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนยกเว้นคุณต้องการ ฟังก์ชันของตัวเครื่องชาร์จที่ ดีขึ้นลงตั้งค่าผ่านแอปหรือว่าชาร์จโดยการ limit กำหนดอะไรแบบนี้ผ่านแอปพลิเคชันได้อันนั้นก็อีกเรื่องแต่ว่า ถ้าทั่วไปแล้วเนี่ยไอชุดที่เขาแถมมาให้มันพอแล้วนะครับเพียงพอต่อการใช้งานแหละ ต่อวันสำหรับคนที่ใช้ ผมว่าวิ่ง300กิโลเมตรต่อวันเนี่ย ก็ยังเพียงพอนะถ้าชาร์จไฟที่บ้านเราจะไม่เน้นชาร์จไฟข้างนอกนะส่วนใหญ่ถ้าใครใช้รถไฟฟ้าที่เป็นลักษณะต้องการประหยัดจริงๆคือใช้ไฟบ้านเนี่ยมันประหยัดกว่าอยู่แล้ว แล้วก็ สำหรับการเตรียมตัวนะครับใครที่กำลังเตรียมตัวรอให้พนักงานมาติดตั้งเนี่ยปกติเขาก็จะโทรติดต่อมาก่อนถูกไหมก่อนที่จะมาติดตั้งในตัว wall charge เนี่ยเพื่อที่จะมาสำรวจไงหน้างานว่ามีไฟกี่เฟสเป็นแบบไหนติดตั้งตรงไหนอะไรเงี้ยเพื่อที่จะไปเตรียมอุปกรณ์ ตรงนี้ถ้าเป็นไฟ1เฟสท่านก็ แนะนำก็คือให้สำรวจไอ้ตัวหม้อแปลงอ่ะ ช่างเขาก็จะไปสำรวจไอ้ตัวหม้อข้างนอกอะนะที่เป็นมิเตอร์อ่ะเขาเรียกมิเตอร์ ว่าเป็นแบบ 30/100 ไหมถ้าเป็นอยู่แล้วก็ไม่ต้องแก้ไขอะไรแต่ถ้าไม่เป็นก็ไปเปลี่ยน แล้วก็แนะนำให้ท่านแจ้งขอเปลี่ยนวิธีการคำนวณค่าไฟเป็นแบบ TOU ด้วย ซึ่งมันจะคุ้มมากนะครับถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยมันก็จะแบบ ชาร์จตอนไหนคุณก็5 บาทอะที่บ้านนะแต่ถ้าคุณเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยมันจะมีบางช่วงเวลาที่คุณเหมาะสำหรับชาร์จรถก็ชาร์จในช่วงเวลานั้น มันจะประหยัดลงมาครึ่งหนึ่งนะครับมันก็จะประหยัดเลยนะครับในการใช้ไฟแต่ถ้าใครมีอยู่แล้วก็ไม่ต้องแก้ไขอะไร ส่วน3เฟสถ้าถามว่ายังไงต่อเราจะไปยังไงกันต่อดีคือ สำหรับผมเนี่ย ก็วางแผนแล้วล่ะว่าอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวหม้อเนี่ยไอ้ตัวหม้อชาร์จเนี่ย เพราะว่าผมมันทำเผื่อไว้แล้วตั้งแต่ตอนที่มาติดตั้งโซลาร์เซลล์ไง เราก็วางแผนไว้แล้วล่ะว่าจะต้องติดตั้ง นู่นนี่นั่นปรากฏว่า อ้าวพอได้ที่ชาร์จมาผมก็ไม่รู้นะด้วยความที่ไม่รู้ก็เลย อ่ะก็ช่างเขาก็จะให้เป็นแบบนี้มาอยู่แล้วไม่มีแบบ3เฟสไม่มีสามารถเพิ่มเงินได้เพื่อที่จะเปลี่ยนไปเป็นรุ่น3เฟสไม่มี ทาง MG ไม่รู้อะแต่ว่าใน Facebook เขาอาจจะมีเป็นรุ่น1เฟส3เฟสอะไรเงี้ย แต่ผมสอบถามไปแล้วหาไม่ได้นะครับแล้วก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้อะเพราะฉะนั้นก็เลยจำเป็นจะต้องรับมาติดตั้ง จริงๆเราสามารถที่จะไปซื้อแบบ3เฟสมารอไว้ก็ได้นะให้ช่างเขามาติดตั้งอันนี้มันแล้วแต่เราคุยกับช่างแต่ว่า ของผมก็ช่างมันนะครับไม่อยากมีปัญหาคือการรอคิวช่างเนี่ยบางทีมันใช้เวลา ก็เอาติดใช้ไปก่อนช่างมันไม่เป็นไรแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีโครงการ3เฟสในส่วนที่เป็น wall charge นะครับ ก็ ที่เหลือก็ให้ดูงานติดตั้งนะครับจำเป็นจะต้องดูในเรื่องของสายที่เขาเอามาแถมเอามาติดตั้งเนี่ย ของผมก็เป็นสายเบอร์10 square mil นะสำหรับต่อจากไอ้ตัว หม้อไอ้ตัวตู้ control ของผมต่อตู้ control ในบ้านนะครับเพราะว่าทำเผื่อสำรองไว้แล้วก็เลยไม่ได้ไปติด เป็นวงจรแยก ลักษณะวงจรแยกคือต่อจากไอ้ตัวมิเตอร์นะข้างนอกเข้ามาอีกเส้นหนึ่ง มิเตอร์เรานะต่อเข้ามาอีกเส้นหนึ่ง นะครับมิเตอร์ตัวเดียวกันแต่ต่อจาก main นู่นนะลากเข้าบ้านมาเนี่ยแล้วก็มาเข้าตัวกล่องอุปกรณ์แล้วก็มาเข้า wall charge แบบนั้นจะมีค่าใช้จ่ายตามมานะครับ ก็ต้องไปคำนวณอ่ะให้ถามช่างก่อนถ้าคุณจะทำแบบนั้นว่ามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ก็หลักหมื่นนะครับเพราะว่ามันจะเป็นในเรื่องของสายลากเข้ามาเรื่องของการวางระบบอะไรเงี้ย แล้วก็ของผมเนี่ยมันไม่ได้ไปเสียตรงนั้นไงเพราะว่าเราเดินมาแล้วสายเราเส้นใหญ่มันพร้อมอยู่แล้วแล้วก็ตู้ control ในบ้านมันค่อนข้างใหญ่อยู่แล้วมันมีพื้นที่เหลือ ก็ให้เขาจ้ำจากตรงนั้นนะครับไปติดไอ้ตัว40ไอ้ตัวสวิตช์นะครับกันดูดอะไรแบบนั้นข้างในบ้านนะเป็นคัทเอาท์อะในบ้านเป็นแบบ40วัตต์ใช่ไหมแล้วก็เดินมาเข้าตู้เนี้ยพวกกล่องกันดูดอะไรพวกเนี้ย ทางช่างเขาหามาให้ก็คือเราแจ้งเขาไปแล้วเขามาดูหน้างานแล้วเขาก็ไปซื้ออุปกรณ์มาอะไรแบบเนี้ย ก็ถามกับช่างนะครับแล้วก็ย้ำกับช่างว่าไอ้สายที่จะลากออกมาจากไอ้ตู้ข้างในบ้านเนี่ย ตู้ control ในบ้านเนี่ยเป็นแบบ10 square mil แล้วเป็นทองแดงแท้นะ เป็นทองแดงเต็มอ่ะไม่ใช่เป็นทองแดงเป็นตะกั่วเป็นอะไรอย่างนี้มาไม่ได้นะครับ แล้วก็เบอร์เล็กก็ไม่เอาเพราะว่าถ้าเป็น1เฟส ลากเข้ามาเนี่ยจำเป็นมากๆคุณต้องใช้ตั้งแต่10 square mil ขึ้นไปเพราะว่า ถ้าใช้ต่ำกว่านั้นมันความร้อนค่อนข้างสูงถ้าเราชาร์จรถแบบนี้เป็นเวลานานๆมันจะมีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับอาจจะเกิดปัญหาได้แหละแล้วก็ ดูช่างด้วยนะครับบางทีมาดูงานติดตั้งเขามาตรฐานไหมงานติดตั้งเขาขันดีไหมแน่นไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าพวกเนี้ยเมื่อมีการชาร์จไฟเป็นนานๆมันเกิดความร้อนจุดไหนที่มันหลวมมัน ขันไม่แน่นหรือว่ามีความผิดพลาดในการติดตั้งเนี่ยมันเกิดการ spark เกิดปัญหาเรื่องความร้อนขึ้นมาได้นะครับ ประมาณนี้ ก็พยายามถามช่างนะครับสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของสาย10 square mil ราคาค่อนข้างแพงนะเพราะฉะนั้นเขาอาจจะแถมให้คุณแค่15 เมตรถ้ามันเกินจากนั้นเนี่ย ก็คิดส่วนต่างนะครับของผมเนี่ยมาจ่ายเพิ่มหน้างานนะเรียกเก็บเพิ่มเติม 1,800 บาทซึ่งผมก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วเพราะว่าการที่ช่างมาติดตั้งเนี่ยเขาก็กำไรไม่ได้เยอะหรอกนะครับมันไม่แทบไม่ได้อะไรเพราะอุปกรณ์พวกนี้บางทีมันต้องเบิกจากศูนย์มาแล้วก็เข้ามาเอาค่าติดตั้งแล้วก็ ตรงไหนที่มันต้องเพิ่มก็ให้ถามเลยมีค่าใช้จ่ายตรงไหนเท่าไหร่ก่อนที่จะลงมือติดตั้งนะครับไม่ใช่เขาเรียกเก็บเงินมาแล้วโวยวายกัน ผมว่ามันก็นั่นแหละนะครับ ถามก่อนนะของผมหมดไปประมาณ 1,800 แต่ว่าไม่รวมการ ติดตั้งการตั้งโรงรถรอนะอันนั้นมันอีกส่วนหนึ่ง ใช้สายไปประมาณ15 เมตรพอดีแหละ แต่ว่าเรามาเพิ่มพวกกล่องอะไรพวกเนี้ยนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็ใช้งานได้ก็ใช้งานไปก่อนแหละยาวๆไปก่อน ถ้ามันเสียก็อาจจะรอดูว่าถ้าชาร์จไปใช้ไปแล้วเกิดมันเสียอะไรเงี้ยจังหวะที่เปลี่ยนเราก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็น3เฟสเลย นะครับแต่การใช้ไฟ3เฟสแน่นอนชาร์จเนี่ยมันจะต้อง เดินสายมาอีก2เส้นนะเพราะตอนนี้เขาเดินลายมา1เส้นแล้วก็มี neutral มา1เส้นถูกไหม แล้วก็สายกาวมันตอกลงแถวเนี้ยมันก็ใช้ไม่ยาว ก็ต้องมาเดินสาย2สาย3เนี่ยเข้ามาเพิ่มเติม ก็ นะครับน่าจะหมดอีกหลายบาท ไม่รวม wall charge ไม่รวมตัวกันดูดใหม่ ซึ่งต้องเป็นแบบ3เฟสด้วยไม่รวมกล่องสวิตช์เปิดปิดอะไรด้วยนะครับก็นั่นแหละต้องเป็น3เฟสทั้งหมด ก็ประมาณนี้เอามาฝากกัน ใครที่กำลังเตรียมตัวติดตั้ง wall charge ของ MG นะครับ อันนี้เราก็ใช้ได้นะสำหรับใครของผมประเด็นมันอยู่ที่ตรงพอมันเป็นโซลาร์เซลล์ด้วยแหละมันก็เลยอาจจะแบบติดขัดนิดนึงก็คือ ระบบที่เราเตรียมไว้สำหรับรองรับมันไม่เป็นไปตามแผนแบบเต็มที่ไงคือถ้ามันเป็น3เฟสช่วงเนี้ยช่วงกลางวันเนี่ย ตอนเนี้ยถ้าเป็นช่วงนี้ฝนอาจจะตกนะครับฟ้าจะครึ้มแต่ก็ยังผลิตไฟได้นะครับแผงก็จะผลิตไฟอยู่ที่ประมาณสัก2หน่วย 2.5 หน่วยไง คือถ้าที่บ้านใช้สักหน่วยหนึ่ง ถ้าเป็น3เฟสนะถ้าตัวนี้รับ3เฟสนั่นหมายความว่าเราจะเหลือไฟอีก 1.5 ซึ่งมาชาร์จรถได้ใช่ไหม แต่อันนี้มันกลายเป็นว่าผลิตไฟได้ 2.5 หน่วย ก็เข้ามาที่รถประมาณ 0.5 หน่วยไงอีก2หน่วยมันก็บ้านใช้หรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ใช้แหละใช้ประมาณ1หน่วย อีก1หน่วยก็เสียทิ้งไปมันก็จะไหลย้อนออกไปแต่ว่ามันมีระบบกันย้อนนะครับระบบมันก็จะนั่นแหละ ประมาณนั้นอันนี้ก็มาฝากกัน ใช้ได้ครับไม่ได้ว่าใช้ไม่ได้นะครับสำหรับใครที่เตรียมก็ลองวางแผนดูผมว่า ก็มีหลายบ้านแหละที่เป็นลักษณะคล้ายๆผมนะเตรียมการไว้ก่อนแต่ว่า ผมเนี่ยไม่ได้เตรียม wall charge ไว้เนาะก็ประมาณนี้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันใช้ไม่ดีนะมันใช้ดีแต่ว่าฟังก์ชันมันอาจจะไม่เยอะนะครับไม่สามารถปรับแรงดัน ไม่สามารถปรับการจ่ายไฟความแรงในการจ่ายไฟได้ลงแอปก็ไม่ได้ตั้งค่าอะไรแบบเนี้ยไม่ได้ นะนี่ประมาณนี้แต่ก็ใช้ดีครับใช้ได้ใช้ดีเลยทีเดียว